อากาศสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันนะครับ เสาร์ของวันที่ยี่สิบนะครับมื้อนี้ เป็นเสาร์ ของ วันศุกร์วันเสาร์น้อยนะครับอืมทางบ้านแดดวิไลเอื่นบ้านบ้านเสาร์น้อยนะครับวันศุกร์ที่ยี่สิบนะครับมาพบมาเจอกัน กับคุณพ่อคุณแม่นะครับในคลิปนี้นะครับ เป็นแนวทางของ คุณแม่เกสรนะครับ ครับแนวทางของคุณแม่เกสรยี่สิบธันวาคม ครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับตอนนี้อากาศ ทางบ้านเน็ตวิไลนะครับสกลนครก็ถือว่าเย็นนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าก็ถือว่าเย็น นะครับอาจากใดกะ เฮากะรักษาดูแลสุขภาพให้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับรักษาดูแลสุขภาพให้ดีอาจังใดกะ เดี๋ยวความเป็นห่วงเป็นใย จากทางแอดวิไลนะครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน อาจารย์ใดกะ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงต่องวดกันอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ถือว่าอยู่ในช่วงต่องวดกันอยู่จังใดกะ รอติดตามกันนะครับว่าสำนักใด อาจจะส่งมาแน่ จะปล่อยมาแน่บางสำนักก็ส่งมาแล้วก็สรุปเลยคลิปเดียวจบ คุณพ่อคุณแม่ก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะครับเช้านี้นะครับได้ตัวเลขแนวทางจากแม่เกสรมานะครับ งวดประจำวันที่สองครับ มกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางจะเป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ เอาฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับคุณพ่อคุณแม่กำลังแรงใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับนักคำนวณเพิ่นก็ต้องการกำลังแรงใจคือกันนะครับแอดวิไลก็ต้องการกำลังแรงใจคือกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาติดตามใหม่อย่าลืมครับคุณพ่อคุณแม่ เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เราจะบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทาง นะครับนำมาให้อยู่ตลอด สำนักใดส่งมาปุ๊บปล่อยปั๊บทันทีเรื่องของตัวเลขแนวทางไม่มีกักตัวเลขนะครับแอดวิไลนะครับส่งมาปล่อยทันทีครับ เพราะว่า จะให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐาน เพื่อมีสำนักใดถูกอกโดนใจคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้แคปหน้าจอไว้ สำหรับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่แคปหน้าจอว่าเป็นก็จะได้เขียนไว้นะครับเบิ่งเป็นแนวทางไว้ เพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ เอาคอมเมนต์นะครับก่อนจะมาทำคลิปแต่ละเสาร์แอดวิไลก็เช็คเบิ่งคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นะครับ อ่าก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับที่คอมเมนต์รอคอยกันหลายก็คือ อ่าซองจากมหาชัยนะครับได้กันแน่นอนนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะตามให้เพราะว่า อ่าซองจากมหาชัยเอาง่ายๆก็คือ เพิ่นได้มาอีกทอดหนึ่งนะครับเพิ่นก็จังจะนำมาให้แอดวิไลนะครับได้มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่กัน นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางมหาชัย อ่าเพิ่นก็เป็นคนทางอีสานใต้เฮานะครับเพิ่นไปทำงานอยู่พุ่นนะครับเพิ่นก็เลยแบ่งปัน เป็น เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคนะครับเพิ่นก็อยากเอาแนวทางมาแบ่งปันก็เลย ได้ตัวเลขแนวทางมานะครับก็จังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ เจ้าของนะครับหวยซองจากมหาชัยได้แน่นอนนะครับแอดวิไลจะตามให้นะครับ เอาครับงวดนี้ <coughs> มาเบิ่งกันแนวทางของแม่เกสรครับสองมกราคม อ่าก่อนจะไปเบิ่งงวดวันที่สองนะครับเฮาเบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ วันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับเด่นล่างนะครับ วันหวยออกเลยที่แอดวิไลลงให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับด่วนวันหวยออกนะครับที่ผ่านมา คุณแม่เด่นมานะครับแปดศูนย์หนึ่ง สามตัวมาหนึ่งตัวชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าหนึ่งมาอีหลีครับแนวทางชุดล่างแตกสองหนึ่ง สำหรับสายวิ่งสายแลนถูกใจแน่นอนนะครับถูกใจแน่นอนแนวทางของแม่เกสรถือว่าไม่เคยพลาดนะครับ เอางวดนี้อ่าได้มาแล้วครับ ตัวเดียวขอบอก เอฟ ซี เลยว่าตัวเดียวงวดนี้เม็ดเดียวแล้วก็คุณแม่จับคู่มาให้พร้อม อาจจะเป็นตัวใดดันมาเบิ่งกันคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งกัน ถือว่าได้เร็วปล่อยเร็วนะครับ ไม่รอช้า ล่างอย่างเดียวงวดนี้คุณแม่เกสรนะครับได้มาที่ สองเม็ดเดียว นะครับได้สองเม็ดเดียว แล้วก็คุณแม่จับคู่ให้พร้อมเลยนะครับ จับคู่เลยนะครับก็คือ ศูนย์สอง สองศูนย์จับกลับตัวให้พร้อมเลยนะครับเนี่ย อ่า ชัดเจนนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบ สรุปลงให้นะครับลงให้วันที่ยี่สิบ ครับวันที่ยี่สิบอ่าฝากแชร์ไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่อ่ามิกีนี่แอดวิไลกันเล่นไล่คุยกันอยู่กับคุณแม่ว่ามั่นใจงวดนี้ อ่า ว่า บ่พลาดแน่นอนนะครับลงให้วันที่ยี่สิบครับมื้อนี้ ก่อนจะไปทำธุระนะครับมื้อนี้แอดวิไลก็จะมีธุระนะครับได้ เข้าไปในตัวเมืองสว่าง อีกอยู่นะครับ ช่วงเช้าเอาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันก่อน อ่า ลงให้วันที่ยี่สิบนะครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบอ่ะครับแคปหน้าจอกันเลยทั้งของเก่าของใหม่นะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอรวมกันเลยนะครับทั้งของเก่าของใหม่ อ่าปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับจะได้ชัดเจน อาร์ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่อยากร่วมทำบุญเด้อครับ อ่าไปซ่อมแซมศาลาการประเรียน อ่าทางอำเภอนากลางตำบลเก่ากอยนะครับ วัดปูซุมเงียบนะครับแอดวิไลกับทีมงานจะเดินทางไปวันที่สามสิบธันวาคม อ่าแนวทางนะครับรัฐบาลจะประกาศผลวันที่สอง คงพอท่านครับเพื่อได้ตัวดีตัวเด็ดจากปูซุมเงียบมานะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะมานำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน แล้วก็แอดวิไลจะไปถ่ายภาพบรรยากาศ ทางวัดมาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันพร้อม อาเบอร์พร้อมเพย์ที่แอดวิไลลงไปนะครับหลายคลิปแล้วนะครับอ่าเบอร์พร้อมเพย์ที่ไปเฮ็ดมาใหม่เมื่อวานนี้นะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับคือเบอร์พร้อมเพย์ใหม่นะครับศูนย์ แปด แปด หก สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับรวมทำบุญมากน้อยต่ำสูงบ่ได้ว่ากันนะครับการทำบุญ ครับบ่มีการบังคับกันนะครับ รวมปฏิสังขรณ์วัดว่าอารามไว้นะครับให้ชั่วลูกชั่วหลานเฮาคนชาวพุทธนะครับ วัดว่าอารามบ่แม่นของไผนะครับ เป็นของทุกทุกคนนะครับบ่ว่าจะวัดใดจังหวัดใดนะครับเฮารวมทำบุญกันได้เสมอ อามากน้อยต่ำสูงบ่ว่ากันครับ ไอแอดวิไลขออำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี นะครับก็มีหลายท่านนะครับ ที่ร่วมบริจาคมาแน่แล้วนะครับขออำนวยอวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายจงบันดลบันดาลให้คุณพ่อคุณแม่พบแต่ความสุขความเจริญ ในการทำบุญในข้าวครั้งนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ